อ้าวบ่กินหมูกินหยังกินอยู่บ่ กินน้ำแข็งเขาไว้ เดี๋ยวมันให้ไปทาน
คือใส่ ว่าหน่อยที่ใส่ อันนี้มันหน่อย อย่างเขาได้หา
เข้าไปก่อน
บ่ได้เอาทักที่เอาแต่จ้องบ่
อืมได้แล้ว
อืมนี่แหละ
ต้องได้แล้วแหละ พอแล้ว ไปใส่เครื่องปรุง
พริกมันมาแหลกจ้า
เออได้แล้ว นั่นแหละลูกเรา
อ่ามันแข็งๆเด้อมันแข็งบ่
เอามีดมาก่อน
มีดอยู่ไหน
อิหยัง
มีดนะ เอามีดน้ำหลานนะ
พุ่นพุ่นเยอะถ้าเขาป้า
ถ้าพูดเรือหลายเลย
เอาแบบมีดมา
เอาเขียนหน่อย
เอาถ่ายวิดีโอเหรอจัน
กินตอนส่ง
ตำห้อง
อ่ามาตามส่งไปไป
กินหมูกระทะน้ำตำห้องน้ำ อื้อหือ
นี่บักคำนี่ก็บ่กินบ่เบียร์ กิน
กินเยอะกินเยอะจ้ะ
ฮะ เออกินน้ำกันขนาดนี้
กินน้ำกัน
พี่
<laughs>
ทางแต่บ่ แข็งแข็งขนาดนั่งหลานก็กินอยู่นี่ ไม่สิแบ่งเอง
อืม
ก็แพงด้วยล่ะ
เออ
เนาะ
หลานก็กิน
นี่น้ำตาล นี่น้ำตาล
ผู้บ่แพง
เออเดี๋ยวก่อน
กิน
เปิด
ครับครับครับ
ใส่แก้วหาแก้วมาเก็บแก้วมามาเออ
พี่พี่
แก้วของกันนั่นไหนเนี่ย
ไม่ชอบหนูบ่มี
โอ้ให้เขาอะไรบอกบ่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 ได้ส่งสลิปเขาแล้วบ่บ่ได้เป็นหมู่เขา
ใส่แล้วไม่ใช่เมื่อกี้
อืมใส่อีก
เออโอนให้เขาแล้วล่ะเออมัน
โอ้
จะได้
มันเขาก็แล้วก็โอนให้เขาล่ะ
เออ
กูบ่ได้เป็นหมู่กับเขากูบ่ได้ส่งสลิปให้เขา
จะได้เลยจะได้นัวๆจะได้ผมนัว
เป็นหมู่ในกันกูส่งสลิปให้
เอาใส่หลายบ่
เปิดร้านมา
เขาวางไหนเนี่ยมันมีสลิปนี่กูอยู่ดอก
ใส่ใส่ไปหมดรถ
กูโอนเงินเออ
ให้หมดรถ
แต่กูบ่ได้เป็นหมู่เขาเลยบ่ได้ส่งสลิปให้เขา
ไปไปกินไปกินหมูกระทะ กินหมูกระทะ
อยากให้มันขึ้นไปได้ยังมันจะไป
ไปคว่ำ
อ๋อได้
อืมเมล็ด
แกงนั่งห้องหามห้องแก้มห้องหามแก้วได้ให้หรอกเอาใหม่ไหม อย่างใหม่ไหมกินเลยกินเลย อืม เออได้ถึงว่ามันจะเอาแก้วมา
มีช้อนเหรอกัน
ฮะ
นับแข็ง
มีเขากันให้
อันนี้มันน้ำขุ่นบ่
มันปรุงน้ำปลาใส่
เดี๋ยวแล้ว
คันเฮาเป็นหมู่เขาเฮาส่งสลิปไปอยู่เฮาบ่เป็นหมู่เขาเลยบ่ส่งสลิปให้กูโอนให้เขาแล้วล่ะ มันเกินแล้วล่ะในของข้อยน่ะ
เดี๋ยวเอาหนึ่งแข็งใส่
มันจะแสบมันจะแสบ
มันซุปหมูเต็ม
ของกูไปเอานะไผ ให้อีอันนั้น
นี่แม่มันเอง
จอน
เดี๋ยวครับพอแล้วไหม
เดี๋ยวก็เอาแข็งตัวนี้ไปนะโอเคออกไป
มันแซ่บนี่ล่ะปั๊ม
มันได้ตึงบ่
ไอ้กึมไอ้กึม
อืมมันกิน
อีเกิมบ่
เออ เดี๋ยวให้ลงเอาแก้ว
อืม
กิน
ขึ้น
นั่งนั่ง
กินส้ม เป็ด บ่พริกมันบ่เผ็ด พริกแห้ง
เฮ็ดบ่เป็น
มันบ่ มันบ่แหลกนะ
ตำปลาแดก
อืม อื้อฮือ กลิ่นเปรี้ยวดีวะ
เอามีเอา
เลยหลังต้นนี่ละให้บางครั้งต้น
นี่กันน่ะ
หลังใหม่ล่ะ เอาน้ำแข็งใส่ เบื่อเอาน้ำแข็งใส่
เฮ็ดปลาแดก
คืออะไร
อืมเสียงมัน
มันเค็ม
เค็ม
มันบ่ มันบ่ส้ม อ้าว แม่น
เดี๋ยวแต่เสียง
อ้าว พอแล้ววัน
กินข้าวคุณยาย
มันมันเป็นฟอง
ยายยังไม่ได้กินเลย
ตำลงมา เอามาดีดด้วยกัน
เสร็จแล้วนะครับตำบักหุ่ง
อยู่แค่หน่อย
กินตอนค่ำ เสร็จแล้ว
อืม เป็นฟอง
รอเสิร์ฟใส่จาน
คือพอกระทาที่พร้อม
พริกแห้งนะครับไม่ใช่พริกสด
เออ
พริกสดไม่มี
อันนี้ครับ จังไดมานี่มันก็บ่ได้เมื่อง่ายอยู่ดอก
ครับครับ
ตามมันเถาะมันนอนอยู่นี่ก็นอนไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาโคกไปให้
บ่ได้ไปนอนทางอื่นหรอกนอนในครอบครัวเจ้าของ
ไปโคก
ย้อนนี่มาก็ย้อนลูกนี่ล่ะคือข้อยแล่นเบิดน้ำมันเป็นพัน
เสร็จแล้วนะครับ
บ่บอกแม่นดอกเอื้อย
นำหา หาคน
เออ
ยังบ่เห็นซ้ำ
อืม
เสร็จแล้ว
กินก่อน
ไป